ไอเดียวสับมา แม่งเอ้ย โอ้โห ไอ้ แม่งตีแม่นชิบหาย โอ้โหมึง ว่าไม่ใช่แล้ววะ คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
白き捕食者よ、この供物をもって我らに
ไม่ติดใครเลยเหรอ เฮ้ย อะไรอะไอรีน โอ้ ไอ้เหี้ย <laughs> แทงใคร โอ้ยแม่งแทงใครอีกแล้ว มันเป็นอะไรกับใครวะ อ่าเรียบร้อย แล้วก็ยังแทงใครอยู่เหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห อย่าชุบนะ ตายเหอะเออ แม่ง โอ้ โหสามชั่วโมง